กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจนะคะ วันนี้โอจังก็เช่นเดิมเพิ่มเติมก็คือดินหน้าบ้านสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะเพื่อนๆมาสำรวจสักหน่อย อ๋อเพื่อนจะก่อนที่เพื่อนจะเอา ยางมะตอยมาขึ้นนะจ๊ะท่อหน้าบ้านโอจังก็ หลายท่อเพื่อนก็เอาออกนะคะทางนี้เพื่อนให้เว้นทางไว้ประมาณ แปดเมตรตรงฝั่งโน้นก็หกเมตร เล็กมากเลยรถพ่วงเวลาเลี้ยวเนี่ย โปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนมาก ทางเข้าประตูนี้พ่อก็จะ เอารถรถพ่วงค่ะเข้าเข้าออกตลอดนะคะ ช่วงที่หน้าตัดอ้อยนะคะ ตรงข้างๆนี้เขาจะทำความเรียบร้อยให้เราหรือเปล่าโอจังก็รอดูก่อนนะคะ หน้าบ้านจะทำอะไรก็ยังไม่กล้าทำต้องรอให้เขาเสร็จก่อนนะคะหรือเขาจะเอาดินกองไว้อย่างนี้เหรอ แล้วท่อเราก็เอาไว้อย่างนี้เหรอ ตอนแรกเขาบอกว่า ทางหน้าบ้านเราทำเสร็จแล้วนะเขาจะรื้อเนาะเขาบอกให้ไปขอ ขอทางหลวง ก็ไปขอแล้วตอนแรกเขาบอกจะเอาออกข้างนึงเอาไว้เอาไว้เหลือทางเข้าแค่ทางเดียว แต่ทีนี้เรื่องเรื่องที่มันกว้างไงคะแล้วแต่มันเป็นสามแปลงโอ้จังก็มองอนาคตข้างหน้าไม่ได้เนาะ ยังก็เลยขอเขาไว้ ก็เลยไปขอทางหลวงค่ะ แต่โอจังว่ามันก็ยังแคบอยู่นะคะ ตอนแรกเขาบอกว่าถ้าไม่ไปขอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำก่อนทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งงานเสร็จแล้วค่อยเอาใส่ใหม่ก็ได้ โอจังก็เลยบอกว่าเอ้า ทำไมต้องพูดแบบนั้น หรือว่าทำก่อนเสร็จก่อนทางหลวงตรวจแล้วค่อยใส่นี่แสดงว่าประชาชนต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกใช่ไหมก็เลยว่าแบบนี้ อ๋อ กรุณาเห็นใจประชาชนบ้างนะคะโอจังก็เลยว่าถ้าทำแล้วก็ไม่อยากจะเอาออกไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเนาะโอจังก็เลยตัดปัญหาขอเพิ่มไป ไปขอทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ ก็ได้ แต่ก็มันเล็กนะ ก็ช่วยไม่ได้นะเพื่อนๆน้ำมันไม่ไหลอะน้ำไม่ไหลอะ อ่าไม่รู้เขาแก้กันยังไงนะทำสองรอบแล้วสองสามรอบแล้วเปลี่ยนยังไงก็ไม่ผ่านแล้วก็ทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่รู้จะเสร็จตอนไหนค่ะเพื่อนๆ แต่ระดับถนนก็รู้สึกว่าสูงกว่าเดิมนะคะเพื่อนๆรถก็จะวิ่งเกตไปเกตมาเหยียบไปเหยียบมาอย่างเงี้ยนะเพื่อความแน่นนะ นี่ก็จะคือหิน หินคลุกนะที่ผสมปูนสักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วก็บดเขาก็บดให้แน่นนะ ก่อนที่จะเอายางมะตอยมาลงนะคะ ก็จะวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ โอจังถึงมองแล้วมองนะคะ นั่งกินลำไยแล้วก็มองนะคะ ว่าทำไมเขาวิ่งเร็วจังเงี้ย แล้วมันก็เสียงดังด้วยเนาะ เผื่อรถอะไรมาข้างหลังมันก็อันตราย ขนาดทำอย่างนี้ก็ยังมีรถวิ่งสวนไปสวนมานะคะเพื่อนๆ บางท่านก็จะขับเร็วเกิน อ่า เกินกำหนดนะ เพราะว่าทางมันยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ารถอะไรก็จอดเรียงรายกันทั่วกันเยอะมากเลย ใช้ความเร็วมันก็เสี่ยงต่ออันตรายต่อท้องถนนเนาะ ดูสี่ขาโอจังก็ออกไปแบบนั้นนะ บอก บอกว่าอย่าออกไปก็ไม่ฟัง คนออกมาก็มา <laughs> ตอนนี้ก็จะมีรถสวนมานะ ก็จะเปลี่ยนกัน คือรถนี่ก็คือรถ เอ่อ บรรทุก ไม่ได้เกี่ยวกับ อ่า ทางหลวงนะคะ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้เกี่ยวกับงานนี้นะคะ รถก็จะวิ่งไปแบบนี้ ไปวิ่งมา หวังว่าคงจะเสร็จเนาะ พอฝนตกเขาก็ทำนะวันนี้ ฝนตก ตกเละตุ้มเป๊ะเลยวันนี้ค่ะ ตกทั้งคืนแล้วก็ตอนเช้ามาก็ยังตกนะคะ โอ้จังออกไปวัดประมาณสี่โมงห้าโมงเช้า ก็ตกอยู่ค่ะ เละด้วยค่ะ ฝนตกแล้วก็ หินตรงหินคุกตรงนี้ก็ผสมปูนเนาะ เวลาวิ่งรถเราก็ปูนก็กระเด็นโดนใต้ท้องรถนะคะ พอมาถึงบ้านโอจังก็บอกให้เพื่อนเอาน้ำมาฉีดล้อรถออก เพราะว่าเวลาล้างกลัวปูนติดแล้วล้างไม่ออกนะ เอาเป็นว่าโอจังก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ